สวัสดีครับ มาพบกับ TOYOTA ALTIS นะครับ 1.6G ฮะรุ่นท็อป ปี 2013 นะ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 199,990 บาทครับ ป้ายทะเบียนนี้ไม่ได้ให้นะ สลับออก ลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มแล้ว ฟรีดาวน์ครับผ่อนประมาณ 4,500 ครับ 6 ปี หรือว่า 72 งวดนะครับ รถเสื้อบางเดิมครับ ไม่มีชนครับ สภาพพร้อมใช้งานเลย ไฟหน้าใสๆนะ เป็นรุ่นท็อปนะ สเกิร์ตรอบคัน แม็กสวยครับ ยางยังใช้งานได้อีกยาวๆ ราคานี้ซื้อไปใช้งานคุ้มค่าครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆน็อตไม่มีขยับ เป็นเครื่องยนต์ดูโอแล้วนะครับ เครื่องตัวใหม่ ปกระโปรงเดิมๆครับเม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ จกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ รุ่นท็อป ท้ายก็กว้างขวางครับ รถใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่ได้ติดแก๊ส ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก AIRBAG คู่ วิทยุเครื่องเล่นเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วนะของ Pioneer ด้วยครับ แค่วิทยุก็เป็นหมื่นแล้วครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะก็สภาพสวยแล้ว ไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 200,000.km นะครับ ไมล์อาจจะดูเยอะนะครับ แต่รถได้เดิมแน่นอนครับ สนใจดูรถได้ที่ซอยโกสุมรวมใจนะครับ เขตดอนเมือง กรุงเทพครับ สนใจโทร 061-443-2829 เคสติดลูก ติดเครดิตติดแบล็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ